โอ้รางวัลที่ออกเบอร์ 2
วันนี้มาทำบุญค่ะ
Andra priset är
ที่วัดธรรมรังสีค่ะ ตรงนี้คือพระประธานนะคะ ค่ะย้อนแสงก็เลยทำให้หน้ามองดูหน้าไม่สว่างค่ะ นี่ย้อนแสงพระอาทิตย์นะคะ นี่คือพระประธานค่ะ
63
ค่ะ บรรยากาศค่ะ อยู่เทศกาลค่ะบรรยากาศนะคะ
63.
อยู่ที่เทศกาลงานวัดนี่ค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ย้อนแสงแล้วค่ะ หน้ามองเห็นได้เลยนะคะ
Nummer 63 63.
ตอนนี้ค่ะเมื่อกี้นี้ย้อนแสงค่ะ
หมายเลข 63ได้ยินไหมข้างนอก
มาดูบรรยากาศค่ะ
ข้างนอกจ๋า
เทศกาลอยู่ที่งานวัดค่ะ วัดธรรมรังสีค่ะเอาบรรยากาศมาให้ชมค่ะ
ได้ยินแชทข้างนอกครับ
ผู้คนมาเที่ยวงานวัดมาทำบุญนะคะ
มีไหมฮะ
ตรงนี้คือสังฆทานค่ะใครจะถวายสังฆทานก็
ฝากใครไว้หรือเปล่าครับ เราสามารถติดต่อกลับได้ไหมหรือว่าเราจะ
มาซื้อสังฆทานตรงนี้นะคะ นี่คือถวายสังฆทานต้องมาซื้อตรงนี้ค่ะ
63ครับเบอร์ 63 Nummer 63 är det någon som ute som har lotten nummer
บรรยากาศค่ะ
63? Ni har vunnit andra priset.
ชมก่อนนะคะ ชมบรรยากาศค่ะ ตอนนี้ก็คือสว่างนะคะ ตรงนี้คือสว่างไสวเพราะว่าพระอาทิตย์ทอแสงย้อนแสงมาให้ทำให้หน้าใสหน้าสว่างไสวเมื่อกี้คือภาพย้อนแสงใส่กับพระอาทิตย์ ก็เลยทำให้
ข้างนอกได้ยินนะ
มองไม่สว่างไสว ตอนนี้ค่ะนี่ค่ะ เข้ามาข้างในแล้วนะคะ บรรยากาศจ้า
พระอาจารย์บอกว่าเบอร์นี้ให้ติดต่อไว้แล้วถ้าไม่มาล่ะพระอาจารย์
บรรยากาศ พาชมนะคะ
63ครับหรือว่ากลับไปแล้ว ไม่มีใช่ไหม
ตอนนี้ค่ะ
เอาเก็บไว้ก่อนสัก15 นาทีนะงั้น
แม่ค้ากำลังขาย กล้วยทอดค่ะกล้วยแขกตรงนี้ค่ะ
เก็บไว้ก่อนครับ
ไอ้
Vi sparar det ungefär
กล้วยฉาบกล้วยทอดตรงนี้นะคะกล้วยแขก
en kvart halvtimme ser vi.
ไทยค่ะ
Om den personen inte kommer så kommer vi återkomma ta om igen. โอเคครับเราเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ให้นะฮะย้ำถ้าไปเข้าห้องน้ำอยู่ย้ำเลย
แม่ค้ากำลังขายกล้วย ชิมได้เหรอคะ ชิมได้ค่ะ เอาสักชิ้นหนึ่งค่ะ
เราเข้าสู่รางวัลที่หนึ่ง Första priset.
เอาแม่ค้าชิมความกรอบ กล้วยอันนี้เอา มันค่ะ เอามันค่ะ แม่ค้าบอกว่าชิมได้ตอนนี้จะชิม แล้วนะคะ
Det är en diamantring. Väldigt fin ringen här ifrån första priset.
อร่อย นะคะ ทำบุญแล้วมันบอกให้ชิมได้ค่ะทำไปแล้วค่ะ ชิมได้
และ รางวัลที่ออกได้แก่เบอร์อะไรครับอาจารย์ รางวัลใหญ่เบอร์นี้ฮะ
อร่อย
44
โอ้โห44ครับ fyra fyra 44 มีไหม
อร่อยค่ะ รสค่ะ